ตอนนี้ทั่วโลกกำลังต้องการแรงงานทักษะสูงในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆ หลายประเทศมีนโยบายดึงดูดคนเก่ง ต้องการกลุ่มนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ รวมถึง Tech Talent มาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจ สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย ประเทศไทยต้องการคนเก่งเชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การพึ่งพาแรงงานจากต่างชาติอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอนะคะ ดังนั้นการสร้างบุคลากรไทยเราเองให้เป็นแรงงานทักษะสูง สร้าง Ecosystem ให้ยั่งยืนในระยะยาว จะทำได้ยังไง ติดตามเรื่องราวนี้ได้กับพัฒน์ ภาณุนันท์ค่ะ การบ่มเพาะแรงงานทักษะสูงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สิ่งสำคัญพื้นฐานเลยนั่นก็คือเรื่องของการศึกษาค่ะ ปัจจุบันมีการสำรวจหลายชิ้นนะคะ ที่ได้ชี้ชัดว่าการศึกษาไทย และก็การพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีทิศทางที่ดีขึ้นจากแต่ก่อน ยกตัวอย่างเช่นการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศโดย ไอ เอ็ม ดี ปี สองพันยี่สิบสอง พบว่าโครงสร้างพื้นฐานประเทศด้านเทคโนโลยีไทย ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สามสิบสี่ ค่ะ ส่วนโครงสร้างด้านวิทยาศาสตร์ยังคงที่อยู่อันดับที่ สามสิบแปด จากทั้งหมด หกสิบสาม เขตเศรษฐกิจ ส่วนปัจจัยพื้นฐานอย่างการศึกษา ไทยเราขยับดีขึ้นมา สาม อันดับค่ะ สูงสุดในรอบ ห้า ปี นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ยังไงก็ต้องเดินหน้าพัฒนากันต่อไป ชวนไปดูแนวคิดของยูเนสโกนะคะ เขาเคยสรุปแนวทางการจัดการการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไว้อย่างน่าสนใจค่ะ ในรายงาน Learning the Treasure Within กับแนวคิด สี่ เสาหลักทางการศึกษาต้องประกอบไปด้วย เสาหลักที่ หนึ่ง Learning to know การเรียนรู้เพื่อแสวงหาความรู้ใหม่ๆ เสาหลักที่ สอง Learning to do การเรียนรู้เพื่อปฏิบัติจริง เสาหลักที่ สาม Learning to live together การเรียนรู้เพื่อที่จะอยู่ร่วมกันในสังคม และเสาหลักที่ สี่ Learning to be การเรียนรู้เพื่อที่จะเป็น เพื่อใช้ชีวิตในระยะยาวได้อย่างมีคุณภาพ บ่อยครั้งนะคะที่เราได้ยินเรื่องราวความสำเร็จของนโยบายหรือว่าระบบการศึกษาของต่างประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศฟินแลนด์ สิงคโปร์ สวิตเซอร์แลนด์ และก็เกาหลีใต้นำไปสู่การถอดโมเดลความสำเร็จของระบบการศึกษาในประเทศเหล่านี้เนี่ยออกมามากมายเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งในหลายๆประเทศค่ะก็จะมีโรงเรียนที่เขาเปิดสอนหลักสูตรเฉพาะทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ ศิลปะ สื่อ การออกแบบและก็อีกหลายๆแขนงด้วยกันค่ะ โรงเรียนเหล่านี้นะคะก็จะเน้นวิชาที่ผู้เรียนสนใจ มีความถนัดแล้วก็ยังส่งเสริมการเรียนรู้ โดยดูจากความต้องการของผู้เรียนเป็นหลักค่ะ พัฒนาศักยภาพได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้น และรู้ไหมคะว่าที่จริงแล้วในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีสถาบันการศึกษานะคะที่โดดเด่นด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และก็เทคโนโลยีค่ะ หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อหรือว่ารู้จักกันมาบ้างนะคะ นั่นก็คือโรงเรียนกำเนิดวิทย์ โรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ และสถาบันวิทยาสิริเมธี ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกค่ะ ซึ่งสองสถาบันนี้เนี่ยจัดตั้งและสนับสนุนโดยกลุ่มปตท โรงเรียนกำเนิดวิทย์ โรงเรียนแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของวังจันทร์วัลเล่ จังหวัดระยอง รับสมัครนักเรียนผู้ที่มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีจากทั่วประเทศเข้ามาศึกษาต่อในระดับชั้นม สี่ ถึงม หก ต่อยอดความเป็นเลิศด้านวิชาการ โดยเตรียมความพร้อมไปสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำ และสร้างนักวิจัยไทยรุ่นใหม่ แข่งขันในระดับนานาชาติได้ โรงเรียนกำเนิดวิทย์ได้ใช้หลักสูตรที่เรียกว่าวัดตัวตัด หรือว่า Customized Curriculum หลักสูตรนี้เนี่ยครูผู้สอนจะสังเกตและก็ดูแลนักเรียนรายบุคคลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ สนับสนุนความถนัดความสนใจของนักเรียนแต่ละคน เพราะว่าเขาเชื่อแล้วก็เคารพในความแตกต่างของบุคคลนั่นเอง นอกจากนี้นะคะก็ยังเน้นการเรียนจากการปฏิบัติจริงด้วยค่ะ หรือที่เรียกว่า hand-on learning ทั้งในและก็นอกห้องเรียนนะคะ อีกทั้งที่นี่ยังให้ความสำคัญกับการบ่มเพาะนักวิจัยรุ่นเยาว์ นักเรียนจะได้ทำวิจัยแล้วก็นำเสนอผลงานในเวทีต่างๆอีกด้วย และอีกหนึ่งสถาบันการศึกษาในเครือของปตท นั่นก็คือสถาบันวิทยาสิริเมธี เปิดสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่วังจันทร์วัลเล่เช่นกัน เน้นผลิตบุคลากรและก็องค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ในระดับที่สูงขึ้นมา บูรณาการวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์เข้าด้วยกัน ซึ่งนิสิตเนี่ยจะทำงานวิจัยเชิงลึก บุกเบิกนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรมและความต้องการของประเทศ อย่างเช่นกลุ่ม New S-Curve ทางด้านดิจิทัล Robotics และ Bioindustry ปัจจุบันสถาบันวิทยาสิริเมธีเปิดสอน สี่ สำนักวิชาค่ะ ซึ่งแต่ละสำนักจะพัฒนานำเสนอผลงานวิชาการเพื่อผลักดันไปสู่การใช้งานเชิงพาณิชย์ และก็ยังสร้างคุณค่าให้กับสังคมนะคะ ยกตัวอย่างงานวิจัยในด้าน เอ ไอ and Robotics อย่างเช่นการพัฒนาหุ่นยนต์เคลื่อนไหวในพื้นที่ซับซ้อน รวมถึงงานวิจัยระบบต้นแบบหุ่นยนต์ฝึกเดินเสมือนจริงอัจฉริยะ เพื่อช่วยเหลือทางการแพทย์ ส่วนงานทางด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจนะคะ ก็อย่างเช่น การวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน งานวิจัยพัฒนาตัวเร่งปฏิกิริยานาโนยุคใหม่จากขยะ รวมถึงการพัฒนาวัสดุโปร่งใส เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า ปิดท้ายด้วยด้านไบโอเทคโนโลยีก็จะมีการพัฒนางานวิจัยทางด้านชีววิทยาสังเคราะห์ ออกแบบและสร้างเทคโนโลยีชีวภาพระดับเซลล์ มีการศึกษาโครงสร้างของเอนไซม์เฉพาะทางด้วย นอกจากนี้ยังมีงานที่น่าสนใจอื่นๆอีกหลายชิ้นด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาชุดตรวจโควิด การสร้าง Smart Living Studio และก็ยังมีอุปกรณ์ต้นแบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้าสำหรับรถตุกๆอีกด้วย ทั้งสองสถาบันนี้ก็เป็นตัวอย่างสถาบันการศึกษาไทยค่ะ ที่มีการออกแบบหลักสูตร โดยมองผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะคะ แล้วก็ยังส่งเสริมความถนัดทักษะความสามารถของแต่ละบุคคล ให้มีความโดดเด่นขึ้นไปอีกค่ะ ไม่ได้เรียนตามตำราเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเน้นลงมือปฏิบัติจริง ทักษะความสามารถขยายขอบเขตไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น ความสำเร็จที่ว่านี้ยังสะท้อนผ่านการจัดอันดับของเว็บไซต์การศึกษาอย่าง Nature Index สถาบันวิทยาสิริเมธีได้รับการจัดอันดับให้อยู่ที่อันดับ สิบสอง ของโลกนะคะ ในหมวดมหาวิทยาลัยที่มีอายุน้อยกว่า สามสิบ ปี นอกจากนี้ยังครองอันดับหนึ่งของไทยในด้านเคมี วิทยาศาสตร์ชีวภาพ และวิทยาศาสตร์รวมทุกสาขา ส่วนในระดับอาเซียนก็ติดอันดับ top three ค่ะ ด้านเคมีอีกด้วยนี่ก็เป็นโมเดลที่น่าสนใจมากนะคะของปตท.ค่ะ ที่ได้สร้าง Ecosystem ที่สมบูรณ์ ตั้งแต่กระบวนการผลิตบุคลากรผ่านระบบการศึกษา พัฒนาหลักสูตรที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็รูปแบบการเรียนการสอนที่ตอบโจทย์ผู้เรียนค่ะ เพื่อที่สุดท้ายแล้วเนี่ยผลผลิตก็คือบุคลากรคุณภาพ ซึ่งก็เป็นแรงหลักสำคัญ เป็นมันสมองที่ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆ ส่งเสริมการพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
TODAYBizview ความรู้ธุรกิจเพื่อวันนี้